อ่ะโอเคค่ะ feedback คุณหมีเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆเอ่อตัวตาทาเนี่ยเพิ่งออกมาหลักๆก็คือ อี พี ที่สิบ มันเป็นช่วงเล่า part ช่วงของอดีตกับพิรณัฐที่เป็นแบบวัยเรียนที่เป็นเป็นเป็นความรักแบบตอนช่วง puppy love อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันก็สนุกดีตอนถ่ายสนุกสนุกมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนเราได้ย้อนวัยเนาะแล้วก็ แต่พอละครมัน on air ปุ๊บแล้วเราเห็นว่า คนเขาชอบเขาอินเขาจิ้นกับคู่เราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราดีใจที่เราสามารถ สื่ออารมณ์สื่อเรื่องราวของตัวละครให้ผู้ชมได้รับชมแล้วก็มีความสุขแล้วก็ สนุกไปกับเรื่องเรื่องราวกับคู่ของตาทานกับพีนัทได้อะไรเงี้ยก็แบบมีแฮชแท็กตาทานนัทหรือแบบ ยูโดจ็อบอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็พอเราอ่านเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราดีใจที่คนแบบรักเราอะไรเงี้ยครับผม
คือ feedback ก็คือมาตี้มาเอตีผู้มากับพี่นัทกับเต้าหู้เลยใช่ปะ
คือก็ด้วยความที่ อี พี สิบเนี่ยมันเล่าเรื่องของผมแทบจะทั้ง อี พี อ่ะมันก็เลยแบบเหมือนเราเรามาแซงทางโค้งนิดนึงแต่แต่ไงคือความน่ารักของเต้าหู้กับพีรณัฐเขาก็ยังน่ารักของเขาอยู่แล้วแต่ของของเราเป็นแบบเป็นคู่เสริมเข้ามาอะไรเงี้ย
ก็แบบว่าทุกคนต้องมีพี่ตาทานเป็นของตัวเองอะในชีวิตจริงอะเนาะ
เอาจริงผมว่า ควรจะมีเต้าหู้เป็นของตัวเองมากกว่า คือตาคือตาทานเรายังเป็นคนนอกเนาะคนที่เขาเข้ามาหาเราแต่ว่าเต้าหู้เนี่ยจริงๆเราเป็นให้คนอื่นได้นึกออกไหมเราสามารถแบบคือเต้าหู้มันคือความหวังดีความแบบความใส่ซื่อความที่แบบ เป็น positive อะทุกอย่างคือแบบเป็นพลังบวกของทุกคนความเข้าใจความแบบ ไม่มีอารมณ์ที่มันแบบรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนควรจะมีเต้าหู้เป็นของตัวเองแล้วควรจะเป็นเต้าหู้ให้คนอื่นด้วย นึกออกปะ โอเคตาทานก็คือถ้ามีในมาในชีวิตก็ ก็ขอดีก็ใช้คำว่าดีใจด้วย <laughs> ใช้คำว่าดีใจด้วยแล้วกัน ครับ
แล้วได้ไปดู feedback ที่เขาชื่นชมไหมหลายคนชื่นชมทั้งบททั้งอะไรแบบดีมากอะไรเงี้ย
ดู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 ก็คือเราเราก็ดูใน Twitter เนาะทั้งแบบแบบทั้ง on on time เลยตอนที่เขาแบบว่าละคร on ไปด้วยเราก็ดูไปด้วยแล้วก็มาแบบมาดูย้อนหลังอะไรเงี้ยก็คือ ทั้งแบบใน feedback ของทั้งละครเราก็แบบดีใจที่ทุกคนแบบ ดูเยอะแบบให้ความสนใจเยอะแล้วก็ต้องยอมรับว่าคือละครเรื่องนี้บทค่อนข้างดีแล้วมีน้ำหนักแล้วก็ส่งเสริมในหลายๆด้านไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นละครแบบวาย จิ้นจิ้นกันเฉยๆหรืออะไรแต่คือมันให้คำสอนให้ข้อคิดให้ความ จริงที่เป็นในปัจจุบันแล้วก็แบบ เสนอเรื่องราวต่างๆแบบทางแก้ไขหรืออะไรอย่างเงี้ยดีมากผมรู้สึกว่า แล้วมันมีปมหลายๆปมที่ยังไม่คลี่คลายมันมีปมให้ติดตามผมรู้สึกว่าเออมันสนุก ไม่แปลกใจที่ว่าคนแบบ ดูแล้วจะติดดูแล้วจะติดตามต่อทั้งแบบความแบบปมที่ไม่ไขไม่ได้และความ น่ารักของของคู่คู่หลักคู่รองคู่ตาทานหรืออะไรเงี้ยครับมันก็ดีดีดีแล้วก็แบบที่คนที่แบบมาชื่นชอบตาทานแบบเล่นเล่นดีเล่นบท เอ่ออินทุกคนเขาบอกว่านักแสดงทุกคนเล่นแบบดีมากแบบเข้ากับ character เงี้ยก็ก็ขอบคุณแทนนักแสดงทุกคนด้วยก็ทีมงานด้วยครับ
ในฐานะนักแสดงอะคำชมแบบไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าแม่งหายเหนื่อยอะอะไรเงี้ย
ครับ เอาจริงคำชมที่หายเนี่ยคือแบบรู้สึกว่าเขาบอกว่าเอ้ยเราเล่นแล้วมันอินกับ character แล้วสามารถสื่อออกมาแบบได้ดีทั้งแบบแววตาและท่าทางเล่นไม่แข็ง อย่างเงี้ยคือแค่เนี้ยมันดีแล้วแล้วคือแบบยิ่งชมไปถึงแบบบทละครชมถึงแบบ production ทีมงานทุกอย่างคือมันรู้สึกว่าเอ้ยการที่เราทำงานมาสองปีเนี่ยเราไม่ได้เหนื่อยฟรีอ่ะเราแบบรู้สึกว่า เราภูมิใจแล้วเราก็แบบหายเหนื่อย หายเหนื่อยแล้วก็แบบดีใจที่แบบทุกคนชอบอะไรเงี้ยครับ
ตกแฟนคลับได้เยอะเหมือนกันไหมจากบทนี้
ใช่ โอ้โห
ได้แล้ว
เอาจริงไม่คิดว่า
มีคนแบบรู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ย
รู้จักมากขึ้นคือคือเราก็ไม่คิดว่าอย่างที่บอกเราก็ไม่คิดว่าคู่ของเรามันจะ ทำให้ทุกคนจิ้นอินมาได้ขนาดนี้แบบคือเราต้องยอมรับว่าเต้าหู้กับพีระนัทเขาทำมาดีในในเก้า อี พี แรกเนี่ยหรอปะแล้วเราเข้ามาหนักๆคือ อี พี สิบเราก็ไม่คิดว่าเราจะสามารถทำให้คนดูอะ มีแบบเอ็นเอียงจากคู่เมนอะมาหาคู่เราได้บ้างอะไรเงี้ยเรารู้สึกเอ้ยเราเราดีใจเราดีใจแล้วก็ นั่นแหละครับ อืม
เสียงชมจากโลกออนไลน์เยอะแต่เรตติ้งมันสวนทางกันอ่ะตอนนี้แบบมีการได้พูดคุยกับทีมนักแสดงผู้จัดอะไรไหม
คือต้องยอมรับว่าเรา ใช้คำว่าเตรียมใจไว้แล้วดีกว่าว่าว่าเรตติ้งมันอาจจะไม่ได้ดีมากเพราะเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าช่องสามเนี่ย อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะฐานคนดูอ่ะมันไม่มันเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มันไม่ได้เฉพาะกลุ่มเพราะเรื่องนี้มันเป็นค่อนข้างแบบเป็นละครเฉพาะกลุ่มมากๆเพราะว่าคนมองตอนแรกอ่ะถ้าคนไม่ได้ดูเรื่องเราอ่ะเขาก็มองว่าเอ้ยละครวาย นึกออกปะบางคนเขาก็ไม่เปิดใจ นึกออกไหมมันก็จะเป็นความยากที่แบบว่า ทำไงให้คนมาดูแต่แรกแต่ถ้าสมมุติว่าคนดูผ่าน อี พี สอง สาม อี พี แรกไปเนี่ยเขาจะเข้าใจเลยว่าเอ้ยละครเรื่องนี้มันไม่ใช่ละครวายนะ มันคือละครครอบครัวที่สะท้อนสังคมในปัจจุบันที่มี โอเคนักแสดงนำที่เป็นชายชายเป็นเป็นนำเสนอของ แอล จี บี ที คิว ซึ่งถามว่ามันเป็นวายจ๋าจนมันน่าเกลียดไหมคือผมบอกเลยว่ามันไม่น่าเกลียดโอเคมันอาจจะมีบ้างที่มันอาจจะดูแบบ ใช่คำว่าถ้าคนที่ไม่เคยดูอาจจะแบบ แปลก นิดนึงแบบการเข้า love scene ของชายชายอาจจะแบบ มีอะไรนิดหน่อยแต่ว่าผมอยากให้มองว่ามันคือ ความรู้สึกของคนสองคนมากกว่าอะไรเงี้ยครับเนาะแล้วก็ให้มองให้มาดูเรื่องราวของคุณหมีของของเรื่องราวของคุณหมีปาฏิหาริย์ของบทละครอะไรเงี้ยว่ามัน สอนอะไรเรา มันนำเสนออะไรเราแล้วก็อยากให้ติดตามจริงๆครับคือมันเป็นละครผมว่ามันเป็นละครน้ำดีเรื่องนึงที่ ที่ส่งเสริมสังคมนะผมว่านะอืมส่งเสริมแบบความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเพราะว่าอย่างผมดูผมยังมองว่าเอ้ยครอบครัวของผมอ่ะ มันเป็นแบบไหนวะ นึกออกไหมแล้วเราแบบมันทำให้เห็นว่าแบบเออความแตกต่างแล้วแบบวิธีแก้วิธีแบบการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยครับนั่นแหละครับ